16 เมษายน 2023 หลังจากที่ locknas และโต้ได้กลับมาจากปฏิบัติการ 208 ในขณะที่พวกเขากำลังนอนพักผ่อน ก็ได้เกิดเหตุการณ์หม้อแปลงระเบิดขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ลามจากบ้านไปถึงต้นไม้ ลามจากต้นไม้จนไหม้ไปทั้งป่า แต่ผมในตอนนั้นเองก็ยังคงไม่หมดหวัง เพราะผมเนี่ยจะไม่เริ่มจากศูนย์เด็ดขาด เพราะถ้าเรารีวันกลับไป แม้ของที่เราหามาเนี่ยจะหายไป แต่เราก็ยังไม่ได้สูญเสียทุกอย่าง แต่เมื่อผมเนี่ยได้บอกโต้ไปแล้วเนี่ย โต้กลับไม่ได้ save backup เอาไว้ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกลับกลายเป็นความจริงที่ผมไม่อาจแก้ไขได้อีกครั้ง ผมไม่สามารถหนีความจริงแล้ว re วันกลับไปแก้ไขทุกสิ่งได้ เหมือนอย่างเคย ทำให้ในคืนนั้นเนี่ย ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะไปนอนพักก่อน แต่ในคืนนั้นเองเนี่ยก็ได้เกิดอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ในคืนนั้นเวลาเที่ยงคืน 40 นาที ตอนที่ผมกำลังนอนอยู่เนี่ย ช่อง YouTube locknas ช่องนี้ที่ผมทำมาตั้งแต่ปี 2014 ได้ถูกแฮ็กภายในคืนนั้น ในวันเดียวกันกับที่ผมได้สูญเสียทุกสิ่ง ที่หามาทั้งหมด 4 ตอนที่ผ่านมา และแชนแนลที่ผมทำมาตลอด 9 ปี ทุกอย่างที่ผมทำมาทั้งหมด กลายเป็นศูนย์อีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นเอง ถึงทุกอย่างเนี่ยจะสูญเสียไป ถึงแม้ผมจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ที่เสียไปได้แล้ว แต่ผมเนี่ยก็ยังคงจำได้ ในสิ่งที่ผมเนี่ยเคยพูดเอาไว้ โดยถึงในท้ายที่สุดเนี่ย
ในท้ายที่สุดเนี่ย
ผมก็ยังคงแพ้
ผมก็ยังคงแพ้แต่ผมก็ไม่ได้ยอมแพ้
แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะเลิกหนีความจริง ถึงแม้ทุกอย่างจะสูญเปล่า ผมเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ และจะไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย อนาคตเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไป แม้ผมจะไม่เหลืออะไรเลย
ผมเนี่ยคือ
ผมคือเยสซังเตอะไร
เยซังเซอะไร
ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และจะไม่ยอมแพ้อีก สุดท้าย ผมจะต้องเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง เช้าวันต่อมาหลังที่ผมได้ตื่นขึ้นมาในบ้านที่มอดไหม้นี้อีกครั้ง ส่วนโต้เนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปสถานที่ที่เราคิดว่าจะตั้งบ้านใหม่กันแล้ว โดยย้อนกลับไปในเมื่อคืนก่อนที่ผมจะไปนอนเนี่ย โต้ก็ได้ถามว่าเราจะตั้งบ้านใหม่กันตรงไหนดี ผมเนี่ยก็เลยแนะนำโต้ไปว่าให้เราไปตั้งในเวสต์พอยต์ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ด้านหลังบ้านเรา โดยต้องขับรถเลยปั๊มน้ำมันอาหารเน่าที่เราเคยไปในตอนที่ 2 กัน กลับมาในปัจจุบันเนี่ยผมก็อยู่ตัวคนเดียวในบ้านไม่ไหม้นี้ แต่ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยผมก็ได้ออกสำรวจบ้านไหม้นี้ก่อน ว่ามีอะไรเหลือ มีของเหลืออะไรบ้างที่เราเนี่ยสามารถเอาไปได้บ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่อาวุธที่ไม่โดนเผาที่อยู่ในมุมหน้าบ้านเท่านั้น ส่วนของที่จำเป็นอย่างเช่นอาหารและยาเนี่ยได้ถูกไฟเผาไหม้ไปหมดแล้ว เพราะมันเนี่ยอยู่ใกล้กับระเบิดมาก เมื่อผมได้สำรวจบ้านทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมก็หยิบอาวุธที่เหลืออยู่แพ็คใส่กระเป๋าแล้วออกเดินทางขึ้นเหนือมุ่งสู่เมืองเวสต์พอยต์แบบเท้าเปล่า แต่การที่ผมจะออกเดินทางเดินผ่านถนนไปเนี่ยก็เสี่ยงจะมีผู้ติดตามมากเกินไป ผมจึงได้ค่อยๆเดินลัดเลาะไปในป่าเพื่อแอบพวกซอมแต่เมื่อเดินไปสักพักเนี่ยหิมะก็เริ่มตกทำให้ผมเริ่มเกิดอาการหนาวเลยรีบวิ่งออกไปตามหาที่พักที่อยู่ใกล้ที่สุดช่วงในแถวนั้นเนี่ยผมก็ได้เจอกับปั๊มน้ำมันอยู่ที่อยู่ที่สี่แยกพอดีผมจึงได้เข้าไปหลบหิมะที่นั่น และพอผมไปถึงเนี่ยกลับกลายว่าผมได้พบกับโต้ที่นั่นโดยเมื่อได้พบกับโต้เนี่ยโต้ก็ได้บอกว่าโต้เนี่ยออกเดินทางมาเพื่อหาอาหารและตอนนี้ก็พกรถมาด้วย ทำให้ผมเนี่ยติดรถโต้กลับไปที่บ้านใหม่ด้วยกันทำให้ประหยัดเวลาขึ้นไปได้เยอะแต่พอใกล้จะถึงทางที่จะต้องเลี้ยวขวาเพื่อจะเข้าไปในเมืองเวสต์พอยต์เนี่ยโต้กลับหยุดรถตรงนั้นแล้วบอกให้เดินซ้ายเข้าป่าไปพอผมลงจากรถและเดินเข้าป่าไปก็พบกับกระต๊อบหลังหนึ่งซึ่งกลับกลายเป็นว่าเมื่อคืนที่ผมบอกให้โต้เนี่ยไปตั้งถิ่นฐานในเวสต์พอยต์เนี่ยกลายเป็นว่าโต้เนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าผมเนี่ยให้ไปตั้งถิ่นฐานในจุดที่ผมเนี่ยเอาเมาส์วางไว้เลยเดินตัดไม้ฝ่าป่าเข้ามาตั้งบ้านในป่าอย่างที่เมาส์ชี้จริงๆ ทำให้ตอนนี้กลายเป็นวิกฤตชมรมคนไร้บ้านอีกครั้ง ในกระต๊อบไม้เล็กๆที่กันหนาวไม่ได้ท่ามกลางพายุหิมะที่กำลังถาโถมเข้ามาผมก็เลยหยิบขวานขึ้นมา ตัดต้นไม้รอบกระต๊อบมาสร้างกองไฟเพิ่มความอบอุ่นโดยได้ใช้เชื้อเพลิงจากชุดของซอมที่บุกเข้ามาเรื่อยๆจากป่าแบบงงๆส่วนโต้เนี่ยก็ได้นำไม้ที่ตัดมาได้เนี่ยไปสร้างกระต๊อบให้กลายเป็นบ้านที่แท้จริง ระหว่างที่เรากำลังสร้างบ้านอยู่เนี่ยก็ประสบปัญหามากมายปัญหาแรกคือปัญหาขาดน้ำซึ่งผมเนี่ยก็ได้ค้นพบวิธีการตักหิมะที่พื้นเนี่ยมาใส่หม้อและนำหม้อเนี่ยไปอุ่นในกองไฟด้วยผ้าที่เอามาจากซอมทำให้เราเนี่ยมีน้ำสะอาดกินกันไปตลอดปีตลอดชาติแต่ก็ยังคงมีปัญหาที่2นั่นคือปัญหาด้านการขาดอาหาร ซึ่งผมก็เนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปในป่าตามหาของป่าที่ตกอยู่แต่ของป่าเนี่ยก็หายากหาเย็นวันหนึ่งเนี่ยได้อย่างมากเนี่ยก็คือเห็ดแค่ไม่กี่อันบางอันก็เน่าไปแล้วแต่ส่วนมากจะไม่ได้อะไรเลย ไม่พอยาไส้ในแต่ละวันทำให้การจะอยู่ในป่าตลอดไปเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้ผมและโต้จึงได้ออกเดินทางเข้าไปในเวสต์พอยต์โดยการเดินลัดเลาะป่าเข้าไปซึ่งน่าแปลกใจมากเมื่อเราเดินเข้าไปในเมืองเนี่ยกลับไม่ได้เจอซอมมากมายอย่างที่คิดเราจึงได้เดินสำรวจบ้านอยู่ 2-3 หลังและก็ได้ตัดสินใจกลับกันก่อนเพราะรู้สึกว่าถ้าเราเดินทางต่อไปเนี่ยชีวิตเนี่ยอาจจะล่มจมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เมื่อเรากลับบ้านได้อาหารมาตุนแล้วเนี่ยก็ได้เวลาดำเนินชีวิตตัดไม้ผิงไฟต้มน้ำกินของที่เอามาเก็บไว้วนไปเรื่อยๆจนเราผ่านฤดูหนาวจนมาถึงฤดูฝนในตอนนั้นเอง บ้านลอยฟ้า บ้านหลังใหม่ของผมและโต้ก็ได้สร้างจนสำเร็จ ถึงบ้านหลังนี้จะไม่มีทุกอย่างเหมือนบ้านหลังเก่า แต่สุดท้ายชีวิตของผมและโต้ที่เริ่มต้นจากศูนย์ตอนนี้ เราก็ได้กลับมา กันอีกครั้ง
แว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 ดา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 แปแว แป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 ดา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 